หลุยแม่งตรงโต๊ะเลยละกันโอ้โห3 คนขอรูปสักรูปละกันโอเคโยนลงไปก่อนเลยละกันอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโดนปีนครับออกไม่ได้ ใช่แล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมแอบอยู่ในถังขยะครับวิตำรวจมาแล้วโอ้โห เหม็นชิบเป๋งเลย แปลกๆแล้วเฮ้ยเดี๋ยว what ตำรวจ hack map oh my god สาลงทุนแอบไปถังขยะตำรวจมายังรู้อะเหลือเชื่อโอ้โหมันโกงกันหรือเปล่าครับอันนี้ มันรู้ได้ยังไงครับตอนนี้เรามาทำภารกิจเราต้องมาทุบรถบ้านนี่ไงครับ104โอ้ที่จอดรถอยู่ในนี้แต่เปิดไม่ได้มีทางเข้าอื่นหรือเปล่าครับวิมีประตูข้างหลังอยู่ครับ โอเค วิโอ้โหเซียนบอกเลยผมเนี่ยเทพแห่งการปลดล็อกประตูอย่างเซียน มา ไปฝึกมาแล้วครับอันนี้สบายๆเรียกได้ว่าเป็นโจรมืออาชีพขั้น2อะข้างหน้ามีหน้าต่างเปิดอยู่ครับน่าจะเข้าไปได้ครับผมอันนี้ว่าแต่บ้านเชื่อมกันหรือเปล่า เพราะว่าบ้านที่เราต้องเข้าไปมาอยู่ด้านซ้ายครับเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ก็สวยดีอย่างนี้เสร็จโจร <laughs> เสร็จโจรย่องเบาอย่างเราสิครับ บ้านเลยวะเนี่ย my god เป็นการตกแต่งแบบ นะอุ้ย เจ้าของบ้านนอนอยู่ โอ้ my god อย่างนี้ก็สบายแล้วงานง่ายอย่างนี้งานง่ายเลยผมสะเดาะประตูอีกแล้วเอาไว้ก่อนละกันอันนี้อุ้ยมีตู้เซฟด้วยโอ้ ต้องใช้สะเดาะ4เอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยกลับมา อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เสียงที่เราเปิดเหรอ โอ้ my god เสียงมันโคตรดังเลยโอ้วิจะหยิบอะไรอะ เมาส์เอาเรื่องละได้เมาส์ครับ โหแต่เสียงโคตรดังเลยครับปิดแต่ละที ต้องเปิดไว้ตลอดอย่างเงี้ย โอเคค่อยๆเปิดครับ วิหูฟังร่ำรวยไปร่ำปะเหลืออันนี้สบายละ เปิดมาอุ้ยฮาร์ดดิสก์ ร่ำรวยจะจัดวิโทรศัพท์มาอีกรวยจัดของโคตรเยอะเลยครับบ้านคนรวยหรือเปล่าวะเนี่ย มีตู้ด้วยครับ มีชุด อ้าวไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะผมได้เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนมา ว้ายโทษทีครับป้าใจเย็นโอ้ก่อนไหวก่อนหาที่แอบก่อนแปลกๆแล้ว ลง ตกใจหมดเลยครับอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โหนึกว่ามีคนเดียวครับ วิตำรวจมาแล้ววิตำรวจผ่านไปแล้วครับเดี๋ยวมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ น่าทำเป็นรู้ดีอีกแล้วตำรวจเกมนี้มันทำเป็นรู้ดีอีกแล้วโอ้โห hack map ไอหมอนี่ไม่ไหวละกลิ่นในนี้มันเหม็นเหลือเกินใครเอาอะไรมาทิ้งไว้เนี่ยตายกับหุ้ยไปแล้ว เดี๋ยวตำรวจมาชนรถผมนี่ต้องออกไปเรียกค่าเสียหายต่อให้เป็นตำรวจ แต่แก ก็ไม่มีสิทธิ์มาชนรถฉันอุ้ยขอโทษครับขอโทษโอ้โหอย่างก็ได้ยินที่ตายเหอะโอ้โห ขังจริงๆครับตำรวจเกมนี้แม่ ทำไมไม่เดินอ้อมเล่าออกไปก็ได้วะแม่งเอ้ยมีใครขยับหน่อยก็ได้ตายเหอะ NPC เกมนี้มันไม่ยอมเดินอ้อมครับโอเค มาพอใจยังพอใจยังจอดข้างในนี้แล้วกันโอเค โอ้ ปัญหาเยอะจริงๆเลยตายเหอะโอเคตำรวจไปแล้วผมว่าเราจะเข้าไปถึงจุดที่ถูกต้องแล้วน่าจะต้องหวดกระจกบานนี้ครับโอเคน่าจะเป็นหนทางเดียวก็หวดแม่งเลยละกัน แอบก่อน โอ <laughs> เคเดี๋ยวตัดกันมาโอเคครับตอนนี้ตำรวจไปแล้วโอเค อุ้ยไม่มีคนอย่างนี้เข้าอย่างสะดวกอ้าว อย่างนี้ก็งานง่ายดีครับ อุ้ยบ้านใหญ่มาก บ้านตรงนี้ใหญ่จัดโอเค มีทางไปไหนอีกอ่ะอุ้ยมีบันไดขึ้นด้วยโอเคเดี๋ยวลองสำรวจข้างบนครับอุ้ยเจอแล้วนี่ไงที่จอดรถครับ เราเจอเป้าหมายแล้วอุ้ยแล้วใครเขาวางโอ้ my god กีตาร์ครับ เบสครับ เฟี้ยวเลยนี่ขายได้แพงแน่นอนวิตังอีกสุดยอดแล้วปล้นให้เสร็จครับแล้วเดี๋ยวทุบไม่มีอะไรแล้วพร้อมทุบเลยแล้วกันแล้วเตรียมตัววิ่งเอาละ ไปวิ่งวิ่ง เจ้าของบ้านไม่รู้อ้าวเจ้าของบ้านไม่อยู่อย่างนี้ก็สวยเลยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงเจ้าของบ้านหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆละโอเคในเมื่อเจ้าของบ้านยังไม่เห็นตัวเดี๋ยว เจ้าของบ้านเหมือนจะรู้ตัว แปลกๆก็วิ่งก่อนเลยละกัน ออกอุ้ย โอ้โหอยู่เจ้าของบ้านก็รู้ตัวครับโอเคกลับก่อนแล้วกันถือว่าเราได้ภารกิจเราสำเร็จแล้วครับผมทุบกระจกรถเพื่อนบ้าน <laughs> ใครจ้างมาวะเนี่ยตายเหอะโอ้มาอีกแล้วโอ้โห กรีนวิว 108
Greenview 108 spends way too much time in front of the TV.
เขา ดูมีทีวีมาก เกินไปโอ้โหรู้แล้วให้ไปทำ อะไร
Be a good neighbor and help him out.
ให้ไป ปล้นทีวีบ้านกรีนวิว108นี่เองโอ้โห บ้านเขาน่าจะตังเยอะทีวีเยอะจัดโอเคนี่คืองานต่อไปของเรานะครับผมก็คือไปปล้นบ้านกรีนวิว108 โอเคเราขอไปขายก่อน25 80 90 60 50โอ้ my god 3,000 โดน up skill มีอะไรให้ up บ้าง วิโอ้โหนี่ไงเจาะ4เจาะตู้เซฟได้โอ้ยอันนี้ก็สำคัญ ขโมยรถว่ะ แล้วมีอะไรอีกหูย สายแฮกเกอร์ก็มีครับ เอาเรื่องจัด เดี๋ยวจัดแน่นอนสายนี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านกรีนวิว108นะครับผมตอนนี้เราก็พยายามจับอ้าวเดี๋ยวแม่งปิดเฉยโอ้โหเอ้ยอุตส่าห์จับตามองตั้งนานเผื่อแบบจะเผลออะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเข้าไปทางนี้ครับเปิดได้เปล่ามันล็อกเลยครับโอ้โห my god โอเคครับต้องทุบแล้วอุตส่าห์สะกดรอยตั้งนานตายเหอะต้องมานั่งแอบถังขยะอีกแล้ว โอ้โห <laughs> ชีวิตอยู่กับถังขยะเฮ้ยไปแล้วเสียงเงียบแล้วโอเค อ้าวอย่างนี้ก็ได้เวลาแอบย่องมาตรการย่องเข้าบ้านบ้านหลังนี้ดูใหญ่มากครับ เอาเรื่องจัดรวยแน่รอบนี้เราต้องรวยแน่วิโอ้ my god กีตาร์ไฟฟ้าโอ้ my god รวยแล้ว หันหน้าหรือหันหลังอยู่อ่ะ ขอแอบดูหน่อยแล้วกันวิโหหันหน้าอยู่ด้วยว่ะเกือบแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยใจเย็นเดี๋ยวเราหาของในนี้ก่อนแล้วกันมันมีของอะไรบ้างโอ้โหรองเท้าอีกแกรองเท้ามันเอาไปไม่ได้ มีอะไรวิตังอุ้ย50 เหรียญอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีคนกลับมาเฉยครับ บ้านนี้มีคนอยู่3 คนโอ้ my god กลับมาแล้วอีกคนหนึ่ง ชิปละตอนนี้ในบ้านมี2 คนแต่เป้าหมายเราต้องไปเอารูปกับทีวีครับโอเคใครอุ้ยค่อยๆย่องครับค่อยๆย่องอย่างนี้เขาเรียกว่าล้วงกระเป๋า <laughs> เรียกว่าอุ้มตีนแมววิชาตัวเบานี่แล้วทีวีแล้วดูดูเดี๋ยวตกใจหมดแม่งเอ้ยหยิบปุ๊บรู้ตัวเฉยไปก่อนแล้วเจอกัน รีบวิ่งเลยโอ้โหหนักเกินทีวีก็หนักจัดนะครับจอใหญ่โคตรน่าจะได้ตังค์เยอะครับอันนี้โอเคโยนลงไปก่อนเลยแล้วกันอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโดนปิดครับออกไม่ได้อุ้ยอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคเกือบวิ่งแอบก่อนเลยแล้วกันที่เดิมถังขยะเดิมที่เรารัก <laughs> โอ้โหเกือบครับ เมื่อกี้มันมีที่ปิดด้วยครับเกือบออกไปได้ครับนึกว่าแบบที่ขังโจรอ่ะโอ้โห อันตรายจัดๆครับบ้านหลังนี้โอเคโอเคไปแล้วสวยโอเคยังของยังอยู่ไหมเนี่ย วิยังอยู่อ้าว สูตรนี้ก็ได้เรื่องอยู่เข้าไปปล้นแบบตรงโต้งไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> เข้าไปปล้นแบบตรงโต้งไปเลยแล้วเราก็วิ่งออกมาครับสบายแล้วโอ้โหจอมันเริ่มเทิมอ่ะดูจนตาแตกสบายบือสะดือโบแล้วอันนี้วิตู้นี้ยังไม่เปิดครับมีอะไรอ่ะ มีหนังสือวิคีย์บอร์ดอุ้ย mechanical หรือเปล่าครับเนี่ย แบบ blue switch แกบอะ โอเคไม่มีอะไรเลยอุ้ยมันยังนั่งมองอยู่เลยอุ้ย ไม่ไหวละขี้เกียจแอบหลุยแม่งตรงโต๊ะเลยละกันโอ้โห3 คนขอรูปสักรูปละกัน เขาบอกรูปนี้แพงเอาหน่อยละกันขอโชคดีนะแค่เอารูปไปเฉย เดี๋ยวตำรวจมารีบหนีก่อนอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดโยนไปก่อนไปแล้วโชคดีอุ้ยเกือบอุ้ยปิดแล้วหนีก่อนเกือบไปนิดเดียวเองครับ ช้าอีกนิดเดียวนี่เรียบร้อยแน่นอนโอ้จะมืดอยู่แล้วครับ โอ้โห กว่าตำรวจจะไปก็มืดแล้วไอ้ตายเหอะโอเค วิยังอยู่ทีวีสวยงามวิมันปิดแล้วครับโอ้ my god อีกฝั่งปิดหน้าต่างอีกแล้วเฉยจะเข้าไปไงอะบ้านนิรภัยครับสงสัยต้องไปเรียนสายแฮกเกอร์แล้วก็เอาไอ้บานเกตออก ย้ายเข้าไปแค่นี้ก็พอละเดี๋ยวขายของก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปซื้อของเจ๋งๆมาปล้นดีกว่าไปหาของเทพๆครับการที่จะเป็นโจรขั้นเทพเราต้องมีอุปกรณ์ขั้นเทพเช่นเดียวกันครับผมมากลับไปที่บ้านก่อนมาดูของหน่อยมีอะไรน่าซื้อมั่งอุ้ยที่ปลดล็อกอัตโนมัติครับ 1,200อุปกรณ์ปีนป่าย กลายเป็นโจรขั้น2ขั้น3แล้วตอนนี้มาตอนนี้คือกลับมาที่บ้านหลังเดิมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่เราไปปลดล็อกมานี่เครื่องเจาะอัตโนมัติ อย่างเฟี้ยว โอ้ง่ายจัดจัดโอ้เอาเรื่องไม่รู้ครับเจ้าของบ้านไม่รู้อุ้ย ปิดประตูเสียงดังจัด โอเคไม่รู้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  <laughs> นะครับจุดดาวนั่นคือที่จุดทีวีจอใหญ่ที่เราต้องไปเอาว่าผมโอเคอย่ามาดูกันว่าใหญ่แค่ไหนไขไปซื้อมาคุ้มเลยนี้สบายจัดและเร็วด้วย โอ้โห ใหญ่จริงครับทีวีจอมันเริ่มเลย โอ้เอาเรื่องจัดอันนี้ จอบางเอกตังเพียบ หมายโคตรโอ้ยฮาร์ดดิสก์2อันอุ้ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านรู้รอก่อนรอก่อนโอเคครับปนต่อโอเคเราเอาทีวีไปเลยแล้วกันจอโคตรใหญ่นะครับ ใหญ่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนี้จะขายได้เท่าไหร่วะเนี่ยภารกิจของเราขโมยทีวีจอใหญ่ได้500 ดอลแน่ๆครับ แต่ถ้าขายนี่ต้องมาเช็คราคาอีกทีว่าจะขายได้อีกเท่าไหร่อุ้ยเจ้าของบ้านเข้ามาแล้วเรารีบออกเลยละกันไปแล้วโชคดี <laughs> อุ้ยอย่ารู้นะอย่ารู้โอเคปิดให้ด้วยนี่ไงมันได้ยินด้วยแปลกๆละหนีก่อนไปเอาเพื่อนบ้านผมแค่จะเอาทีวีไปซ่อมครับทีวีมันเสีย โอ้โหผมไม่ใช่ขโมยนะผมแต่งชุดดำใส่ถุงมือดำแต่ผมไม่ใช่ขโมยนะหันหลังแล้วโอเคช็อตนี้แหละไปเลยละกัน ไปครับรีบวิ่งโอเคเก็บได้แล้วไป พับเก็บเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทั้งทีก็ขอคุ้มๆเลยละกันรอบนี้อุ้ย กล้องครับโอ้โหสวยเลยสวยโลจัดโอ้ my god อุ้ยโหเครื่องปริ้นสบายละเอาขวดไปด้วยหูฟังโอ้ my god มาดิเอาหมดอุ้ยมีคนสงสัยไปละเจอกัน <laughs> เอาเครื่องปริ้นไปเลยละกันนี่มาเก็บเลยละกันใส่ไว้ในรถสวยเราได้ของที่ต้องการไปแล้วเหลือมาดูกันว่าเราจะขายได้เท่าไหร่รับรองว่าเราจะกลายเป็นโจรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกโอ้ย5 ดาว S อีกแล้วครับ สุดยอดอย่าพึ่งเลยเนี้ยขายก่อนเลยอุ้ย700ครับโอ้ รวยชิบเป๋งเลย ไม่โคตรอุ้ย200โอ้ my god อย่างรวยเลย